รอขึ้นนะ
ฮะ เนี่ยหน้ามันสวยใสไร้ฝ้ามากเลยอ่ะ
ไม่เปิดยังไงวะ
อ้าวพ่อกูโทรมาอีก แม่หน้าสวยมากเลยอ่ะ ลูกสาวมาสอนแม่ซีทำยังไงวะ ใส่อะไรอ่ะ
หนึ่งห้าเก้า
สติกเกอร์ไหนอะลูก นี่ก็ทำอย่างรวดเร็ว ลูก ลูกแม่ ลูกค้าคะ ต้นทุนหกบาทเจ็ดบาทเสื้อแฟชั่นเป็นยังไงมาดู ไหนขอดูห้าบาทหกบาทค่ะ ไม่เอาดีกว่าหกบาทเจ็ดบาทดีกว่าตีสูงสูงเลย
มาจ้ามาจ้ามาจ้า
แฟชั่นหกบาทเจ็ดบาท
อ๋อเปิดหมดแล้วเหรอ
เปิดเลยจัดเลย
บ้านดัง
ตัดค่ะ เสื้อแฟชั่นหกบาทเจ็ดบาท
เสื้อแฟชั่นต้นทุนประมาณเจ็ดบาทค่ะลูกค้าจ๋า
ตัวนี้นะคะเป็น
พาราน่ารักเวอร์
อ่า เป็นคละไซส์ที่เน้นไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์เล็กนะ เน้นออกไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์เล็ก รวมทุกผ้าค่ะ สี่สิบห้ากิโลประมาณสองร้อยสามสิบตัว ตัวรีวิวเหลือเพียง
หนึ่งสองเก้า
อะไรนะ
ลูกค้าพาราน่ารักมากแม
หนึ่งสอง่เก้า
หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ไง
พี่เปิ้ลเห็นไหมอ่ะ
ไม่เห็นลูก
อันนี้พันหกเก้าสิบแล้วเหรอพี่
ได้ เห็นไหมนี่ไงแบบนี้ก็ได้หนึ่งห้าเก้าศูนย์
หนึ่งห้าเก้าศูนย์
ใช่แบบพี่ขายถูกปะ
ลูกค้าตัวนี้เป็น
พันหกเก้าสิบแบบนี้
พันห้าเก้าสิบ
Mix Fashion ค่ะ
ขายกี่บาทนะพันห้าเก้าสิบ
พันพันหกเก้าสิบ
พันห้าเก้าสิบ
พันห้าเก้าสิบ
โอ้ดู ป้ายยังอยู่เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ไม่ก็อะไร
แฟชั่นนะคะลูกค้า
อยู่ต้นไหน
ของงานบวกอยู่แล้ว นะน้องเป็นคละไซส์ที่ออกไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์เล็กเท่านั้นเองนะลูกค้าค่ะรวมทุกอย่างรวมทุกผ้ากระสอบหนึ่งประมาณสองร้อยสามสิบตัว
สองแบงค์เทามีทอนค่ะ
ทอนเยอะด้วยนะ
โอ้ ดูสิ
ทอนเยอะด้วยนะบอกก่อน
เป็น mix นะคะลูกค้า mix เสื้อรวมเสื้อค่ะ
มิก รวมเห็นไหมมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ลูกค้าแม่บ้านวัยรุ่นมี
โอ้โหดูดิ ป้ายยังอยู่เลยจ้ะลูกค้าค่ะ
มีทุกไซส์ มีหมดทุกแบบ โอ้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 อันนี้ให้ดูยัง
คือป้ายยังอยู่เลย
ลูกค้าหกบาทเจ็ดบาทเท่านั้นเท่านั้นเอง
ต้นทุนดีมาก
ราคาน่ารัก พรุ่งนี้สิ้น่เดือนเนอะลูกค้าค่ะบางคนอยากได้สินค้าราคาแบบน่ารักจับต้องได้เอาไปกระตุ้นยอดขายลองดูค่ะ
นี
น้องแดง แซงทุกแพลตฟอร์มมาสิ สาวกิโมโนลูกค้าแดงมาก
เอา
ใครอยากลองขายนะคะ ลูกค้าลองดูตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่แบบว่าน่าลงทุนนะคะ ราคาเบาหยองเบามากนะคะคละไซส์
แฟชั่นเวอร์
มีทุกอย่าง ทุกผ้า
ดูลูกค้าสวยมาก
เนี่ยลูกค้าจะออกไซส์ใหญ่เห็นปะไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์เล็กคือเป็นคละไซส์นะ
สวยงามเวอร์
แจ้งก่อนนะคะ น้องเป็น mix เบลนะคละไซส์ที่ออกไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์เล็กเท่านั้น
กระใส นี่ค่ะ
เพราะกระสอบสาวอวบก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะคะนี่
ลายเลยคือแบบแฟชั่นเวอร์ลูกค้าความแบบว่า
อืม
mix อ่ะ ก็จะรวมๆกันมาเนาะ
รวม
นี่ค่ะ
ออกแบบหลากสลายเหลือเกิน อันนี้แอนนะพูดพูดไม่ได้ใช่ไหมลูกค้างานโปรงงานป้ายแม่ไปดูเอาเดอร์เอาไปดูเอานะ เพราะว่า
พูดบ่ได้
นี่ลูกค้าน้องดำนี่คือแฟชั่นนะไอหนูตารางแบบนี้เขาใส่ฮิตกันใช่ไหมเออซีทู
เออใช่ แล้วเสื้อแบบกล้ามข้างในสีดำเลิศเลิศ
กล้ามข้างในใส่เป็นสไตล์แบบฮิปฮอปได้ลูกค้าในชีฟองเห็นไหมคละไซส์
พอเห็นผ้าเรานึกถึงพี่ทหาร
ใช่
แนวหน้าที่ใส่เสื้อ
อ๋อ ลูกค้าส่งไปให้ พี่ๆตำรวจตระเวนชายแดนเขาใส่กันได้วันนี้เราเห็นเนาะน่ารักดีนะ
ทหาร ใช่
พี่ๆเขาก็ใส่กันเนาะนี่ลูกค้า
แฟชั่นเวอร์
ปีกค้างคาวสวยมาก
แฟชั่นเวอร์เวิร์นดูดิลูกค้า
ตัวนี้น่ารักลูกค้าราคาเบาหกบาทเจ็ดบาทราคาแบบโอ้โห
จริงเบามาก ไปทำราคากันต่อกำไรกำไรเลย
ใครแบบอยากจะเอาไปแบบทำหน้าร้านให้มันมีผ้าอะไรใหม่ๆ เอาแค่นี้ไปเสริมก่อนได้ เอาแค่นี้ไปเสริมก่อนได้เลยนะคะ
ใช่ต้นทุนคือดีมากแม่
ตัวรีวิวก็ราคาเบาวิก
เออ สองแบงค์เทามีทอนเยอะด้วยจ้า
ตัวรีวิวนี้แบงค์พันกับแบงค์ห้าร้อยพอค่ะ
จริงค่ะ เลิศเลิศ
ทอนให้อีกด้วย เอาทอนให้อีกค่ะ
สวยงามความคุ้มค่าลูกค้าต้นทุนต่ำนะคะแต่ว่าคุณภาพเลิศ
เนี่ยแฟชั่นลูกค้า สู้ได้แน่นอน ไม่ว่าพี่จะขายแบบลงตลาดหรืออะไรที่ต้องไปแข่งราคาสู้ราคากับเขานะ พี่จะขายตัวละยี่สิบยี่สิบห้าก็ได้ เพราะต้นทุนหลักหน่วยเลย หนูบอกเลยนะคะ ต้นทุนหลักหน่วยจริงๆนะ ถ้าใครอยากได้นะคะทักสอบถามได้เสื้อแฟชั่นเรามีเริ่มต้นกระสอบละ
ดูโอ้โห
หนึ่งพันสองร้อย บาทเลยนะลูกค้า
สวยมาก
แต่รหัสเนี้ยจะออกแบบไซส์ใหญ่เยอะกว่า จะออกสาวอวบเยอะหน่อยเนาะ
เน้นใหญ่หน่อยเนาะสำหรับกระสอบนี้นะคะ
แล้วก็คละไซส์ก็จะมีจำนวนน้อยกว่า
เป็น งานป้ายกระทิงนะคะลูกค้า
น้องกระทิง
กระทิง
ลูกค้าเห็นไหมใครขายสาวอวบคือคุ้มนะ
นี่ค่ะ
มีทุกแบบออกหลากหลายค่ะ มีทุกผ้าทุกสไตล์ สองสี
เลิศเลิศโอ้โห แซ่บเวอร์อะเอาจริง
เนี่ยลูกค้าออกหลากหลายมีทุกแบบเลยนะคะ ต้นทุนถ้าแบบจำน ตัวตัวออกเยอะนะ
นี่ใส่ตัวนี้ให้ดูสวยมาก
ใส่ขนาดนี้
ถูกกว่านี้อีก ใดๆคือพี่ขายได้ทุกตัวนะไม่ต้องห่วง ขายได้ทุกตัว
ตรงเนี้ย ไป
เนี่ย หกบาทเจ็ดบาทเอง
อืม
แล้วคือไม่จำเป็นต้องเอาไปซักเลยค่ะพี่ จะรีดหรือจะไม่รีดก็ได้แล้วแต่
ใส่แล้วทรงพลังเลยนะพี่เหนียว
แล้วแต่
สวยปะ
เนี่ยลูกค้า เจ็ดบาท หนูตีให้เจ็ดอะแซ่บปะล่ะ เห็นไหมน้องใส่แล้วแซ่บเวอร์นะคะ ลูกค้ารวมทุกผ้าเลยที่ขายได้ทุกตัว
อุ้ยสวยมากตัวนี้ก็สวย
ลูกค้าจะพื้นจะลายคือแบบมีหมด แม่เอาไปไม่ต้องกลัวขายไม่ได้นะ
อ้าว
คือขายได้ทุกตัวแต่พี่จะขายตัวเท่าไหร่เท่านั้นเอง่
ใช
หนูโชว์ทุกตัวเลยนะ
ดู
ตัวรีวิวพี่เอาไปเลยได้หมด แล้วสดชื่น โปรโมทให้เขาอีกนี่
อืม ดู น้องกระทิงทำถึงนะคะลูกค้าไม่ต้องห่วง
ตอนนี้เราต้องผลิตอย่างเดียวแม่ หนูกำลังขึ้นเหมือนกันนะ ไม่ได้หลับได้นอนแล้วลุ้นกับเขาทุกวันนะ
จริง
กำลังขึ้นอยู่เหมือนกันนะแม่นะ
กลางคืนเวลาดี
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอะไรกันตอนนี้นะ
ไม่หลับไม่นอนด้วย
ไม่หลับเลย ไม่หลับเลย จะเอากระทิงสู้ค่ะวันนี้ เราสู้ด้วยผ้าอย่างเดียว เรามันทับหลัง จ๋า ยังคงต้องทำมาหากินกันต่อไปนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
มันหยุดไม่ได้นะอ่ะลูกไม้พี่ขาหกบาทเจ็ดบาทเท่านั้นเอง
โอ้ถูกมากลูกค้าเห็นไหม ความแฟชั่นแบรนด์เอยใดคือมีหมดนะลูกค้า
สี่สิบห้ากิโลเต็ม
เราพูดไม่ได้นะลูกค้าเอาไปลุ้นกันเอง
ใช่
แต่มีป้ายแน่นอนแม่คุณภาพ ไม่ต้องห่วง
คุณภาพแบบครับเลยจ้ะ ครับผม
Colorful เวอร์
มีทุกอย่างมีทุกสไตล์มีทุก่แนว
แน
นี่ฉันจะดึงฉันก็กลัวผ้าหลุดมาก เออ สีคือดี cotton ลินินชีฟองมีหมดนะ
อุ๊ย
พี่ไปรวมผ้าเอานะคือมาดูผ้านี่ไปเลยคืนนี้ค่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ
ดึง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  อี ดี เอ็ม ต้องเข้าค่ะพี่ขา
จริง
หมอลำก็มาแม่มาได้หมด
ต้องเข้า
นี่อันนี้มา
เห็นไหมลูกค้า ถ้าไม่เห็นนี่หนูบอกไปตัดแว่นเลยนะ
ได้หมด นี่ได้หมดค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้สอยเนี่ยเห็นปะสไตล์แบบอย่างเงี้ยพี่ๆเขาเรียกอะไรนะเออวัยรุ่นอ่ะเหมือนแบบคาเฟ่ที่พี่อิสลามใส่ได้
อุ้ยนี่น่ารัก พวกเอาพวกอิสลามเนี้ยก็ใส่ได้
เอาไปตัดแล้วทำขอบก็ได้
เออ พี่จ๋า หกบาทเจ็ดบาทพี่ได้แบบนี้เลยนะ
ถูกมาก
ได้แบบนี้เลยนะ
ตอนนี้เรากำลังเปิดเป็นอ่ามิกเบลนะคะ
นี่เลยนะ
เสื้อรวมเนาะลูกค้าเป็นงานป้ายกระทิงนะคะ ตามป้ายด้านหลัง กระทิงดู เน้นแบบว่าเน้นใหญ่นะคะลูกค้า
มีทุกไซส์
เน้นไซส์ใหญ่ใช่
อ่าออกไซส์ใหญ่มากกว่าไซส์เล็ก
ไม่ทุกไซส์แต่เน้นไซส์ใหญ่มากกว่า
ขายดีนะลูกค้ารุ่นนี้เพราะว่าราคาเขาน่ารักมาก สมัยก่อนเราขายกี่บาทนะโส
ใช่ ต้นทุนคือ
สองพันห้า
สองพันห้าสมัยก่อนขายสองพันห้านะสองสามปีที่แล้วถ้าพี่ไปดูรีวิวหนูนะ ถ้าลิงก์มันยังสามารถเปิดได้อยู่หนูขายสองพันห้านะ อันนี้พอมาแบบหนึ่งห้าเก้าศูนย์ปุ๊บลูกค้าติดราคานี้หนูก็ยาวไปยาวไป
พาราดีมาก
สาวอวบก็มีคละไซส์ก็มีนะคะ คุ้มแน่นอน
ลูกลูกเดียว
รวมความคุ้มค่าลูกค้า
ดอกเลย จนคนคุ้มข้าง
ใครอยากทดลองขาย ใครอยากรู้ว่าผ้ากระสอบมือสองเป็นยังไง เปิดมาแล้วเน่าหนอนจริงหรือไม่แม่ลองกับกระทิงก่อนได้นะ
เพราะว่าราคาดีมาก
ดีมาก เอาไปแบบโยนโยนกองกองขายไม่ต้องทำอะไรขาย่ได้
ใช
สามตัวแล้ว
เพราะผ้าเขาสวยด้วยตัวของเขาเอง
ต้นทุนแค่เจ็ดบาท
ตีให้เจ็ดบาทเลยเนาะยังไม่ถึงสิบบาทเลยหลักหน่วยเท่านั้นแม่
อ๋ออันนี้เคยโชว์แล้วฮะ
กระสอบหลักหน่วยค่ะ
เท่าไหร่ค่ะ
เดี๋ยวโชว์อีกทีนึง อันนี้ติ๊กตรงข้าง
ปีกขังข้าว แม่
แอร์บวม
ลูกค้าดูตัวนี้น่ารัก
อย่านะอย่านะอย่านะ
เนี่ยลูกค้ามันน่ารักนะ ผ้าคือสวยเลย แล้วก็ออกมาแบบ คือพี่ขายได้ทุกตัวนะเอาจริงๆ ขึ้นอยู่กับพี่จะขายเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะ เนี่ยมันขายได้หมดเลย ทุกตัวขายได้ราคาด้วย ไม่ใช่ว่าไม่ขายไม่ได้ราคานะ ขายได้ราคาด้วยนะคะ งานสวยนะหกบาทเจ็ดบาทเนี่ยไม่สูงสิบบาทเลยคุณ
ใช่จ้ะไม่ขี้หมูขี้หมาแม่
อืม
อาดู
เนี่ยเล็กใหญ่มีหมด
ทีเซอร์ เล็กใหญ่มีหมด
น้ำตก
สดชื่นสดชื่น
บะหมี่
ดู
เล็กใหญ่
หิวเลย
อร่อยเลยลูกค้าค่ะ
นี่โอ้โห
พูดความน้ำตกบะหมี่หิวเลย
หิวเลยล่ะตอนนี้
แบบแซ่บๆก็คือแบบอย่างนี้ได้เลย
เออเห็นไหมแล้วแต่พี่อะแดปเนาะ
ไหนเลย
เนี่ยพี่นี่คือหกบาทเจ็ดบาท
ใช่
บางๆเลย ชาลามใจสบายเลย
ได้หมดทุกอย่างอ๋อนี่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 อันนี้ลาย ลายนี่อืมึ
จ้งๆอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะ ลายวินเทจอะแม่ เนี่ยดูดิพี่พี่อิสลามใส่ได้นะเก๋เลยนะแล้วใส่กับกางเกงขายาวเหรอไอ้กางเกงเลกกิ้งอะแม่ พี่พี่มุสลิมนะคะใส่ได้เลยพี่ขายไอ้เขาได้เลยนะเพราะมันมีทุกแขนแหละจะแขนสั้นแขนยาว มีหมด
โอ้โหดูสีสันสวยงามมากลูกค้าจ๋า
มีทุกผ้า ยังไงก็คุ้ม
ใช่
แน่นอนนะคะลูกค้า สี่สิบห้ากิโลเต็มด้วย แม่แม่เขายังยิงกันอยู่ไหม พูดพูดไม่ได้ พูดตรงนี้ไม่ได้ใช่ปะ
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยเห็นปะ
ส่วนมากกลางวันกลางวันจะไม่ค่อย
ใจเย็นใจเย็น พอเลิกแล้ว
กลางวันไม่ค่อยเพราะว่าอะไรมันเห็นแสงเหรอ
ใช่
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
เขาหยุดแล้ว
อย่าเถียง
เออเฝ้าอยู่เมื่อคืน
ใช่
เออ
ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
เดี๋ยวไล่กลับบ้าน
เอ๊ะใส่ยังไงอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
<laughs>
ใจเย็นดิ
ใจเย็น ร้องขอชีวิตแล้วหนึ่ง ใส่ยังไงแม่ใส่อย่างนี้เหรอ
นี่แหละ
เป็นพรมพรมเหรอ
ไปไหนไปทานซูชิเหรอ
อืม
สีสันสวย
เฮ้ย
ไปกินส้มตำที่ข้างทะเลเดี๋ยวมา
ทีเนี้ย ไปเลย
no
โอ้ยนี่เธอน่ารักลูกค้าเหมือนคาเฟ่เนี่ยเหมือนศูนย์ห้าเก้าไหม
นี่ ใช่ใช่ใช่เหมือนศูนย์ห้าเก้าแบบนี้เป็นทรงคล้ายๆกันเลย
ดูคอดิ น่ารักมาก อืม เธอฉันงงมากเลยไหนโชว์หรือยังไม่โช ตัวเนี่ย
อะไรจ้า
โอ้งานบงงานแบรนด์งานป้ายลูกค้าเนี่ย
ผ้ามันไหล
ยังอยู่เลยนะคะ
สวยมาก นี่ขนาดเราไม่เอ่ยแบรนด์นะ
เออ
ไม่ต้องเอ่ยก็ได้อยากให้ดูสภาพผ้า
แต่จริงๆอ่ะลูกค้างานแบบ ยู เอส อ่ะก็ก็แบรนด์ออกเยอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นแบรนด์ที่เราไม่รู้เนาะเพราะว่าในไทยมันไม่มีอ่ะ
ใช่แต่แม่ไปกด search ในน้ำพี่ปูนะ
ใช่ไปลอง search คุณได้ได้เลย
ไป search ให้พี่ปูดู
พาราคือดีทุกตัวไม่ต้องห่วง เนี่ยป้ายทั้งนั้นเลยลูกค้า
อิสลาม ซาตินกับ
เที่ยวเที่ยวขึ้นเลย
ป้ายห้อยด้วยค่ะ
ดำไม่จะสวย
ลูกค้างานขายได้ทุกตัวจริงๆนะ ทุกตัวเลยที่ขายได้หมดเลย
เนี่ยโอ้ยเนี่ยลูกค้าเป็นทรงแบบ
อืมใครจะ
โอ้ยสวยนะทำไมอ่ะนี่คือเจ้าแม่นี่คือคุณนายใส่เด้อ
เหมือนศูนย์ห้าเก้าเลยอ่ะ นี่คือสวยนะ ใช่
เออ
ไม่คุณนายใส่ไม่ได้นะ
คุณนายใส่นะ
เขียวไปหมดอ่ะ
นี่อ่ะตัวนี้ สไตล์มินิมอลนะคะหนูมีหนึ่งตัวแบบนี้
นี่อุ้ยดูดิลูกค้า
มินิมอลค่ะ เนี่ยลูกค้าสวยๆทั้งนั้น
เป็นแบบ
นี่คือหกบาทเจ็ดบาท
ความแบบแฟชั่นจริง แฟชั่นตัวมัมอ่ะ
มีทุกสไตล์ตัวนี้เปิดไหล่นะแม่นะ เปิดไหล่สะดุ้งค่ะ มีทุกแบบจริงๆค่ะไซส์เล็กใหญ่มีหมด
อุ้ยอันนี้ผ้าดีมาก
ไม้เหมือนกัน
นุ่มๆ เป็นขอบ
ไม้สีว้ายหล่นจากอะไรก็หล่นเหรอ
อืมเลย
ลูกค้าซาตินตัวนี้สวยมากแม่คุณนาย
ดูโอ้โหตัวจึ้ง
ฟองมันจะเยอะ
มาก
ค่ะ ดูของหนูก่อนค่ะดอกไม้ค่ะ
โอ้แข่งกันกับน้องสุดฤทธิ์วันนี้
ดูของหนูค่ะ
นี่ซาติน
งัวหน้าฮอนด้า
โอ้ยสวย ฉันสวยฉันชอบค่ะ
สวยมาก
นี่ลูกค้าดูอย่างเงี้ยใส่สบายๆเลยนะชีฟองผ้าเบาหวิว
นี่เห็นไหม รวมผ้านี่คือไปเที่ยวทำงานอยู่บ้านได้หมดเลยอะลูกค้า
คือชั่วโมงเนี้ยลูกค้าลองดูแบบราคาแบบน่ารักน่ารักดูบางทีแบบเอาไปเปลี่ยนหน้าผ้าที่ร้านนะลูกค้าก็เหมือนได้ผ้าใหม่เหมือนมีงานใหม่มาลงแล้วแล้วลงทุนประหยัดมาก รีวิวเหลือเพียง
หนึ่งสามเก้าศูนย์ค่ะ
อืม
มากแม
มาเอาแม่มีเดทมาหนึ่ง
่ ชี
นึกว่าฮะ
ว่ะ
เสิร์ฟ
นึกว่าฮะ
อะไรวะ
ฮะอ๋อ
เมื่อกี้ไง
ลูกค้าดูเดทน่ารักมากตัวนี้มีเดทมาหนึ่งนะ
โอ้โห ดูดีลูกค้า
เมื่อกี้บอกว่าราคาเรือเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่ง
ไปห้ามา
สาม เก้าศูนย์สำหรับลูกรีวิวค่ะอุ้ยมีเอชเอ็มด้วย
กระสอบใหม่ก็มี
เอช เอ็ม
วันนี้รายการลงใหม่สองร้อยหาไม่เจอบอกได้
ใช่ลูกค้าวันนี้มีสองอ่ามีสามป้ายเนาะมีจับมือส้มแล้วก็ เจ อาร์ นะคะ รายการสองร้อยเนาะลูกค้าแต่รายการย่อยทักหาแอดมินได้เลยนะคะ
ใช่รายการแอดมินแจ้งไปแล้วนะ
ใช่
ดูเลยเพราะว่าจำไม่ได้
ดูได้เลย จำไม่ได้เหมือน กัน
Twenty one
จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างที่ดูหน้า ได้เลย
twenty one สวยมาก
ดูหน้าบ้านฝา
ใช่
ดูหน้าน้องฟ้าได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
บ้านฟ้าได้เลยจ้ะ
อยากได้งานไหนอยากดูงานอะไรเป็นพิเศษพี่ถามได้นะคะของเราต้นทุนแค่แบบ
แจ้งกันได้
เนี่ยแหละแม่สิบบาทเจ็ดบาทแปดบาทหลักหน่วยคือต้นทุนลูกต่องานเราน่ารักมาก
ใช่ งานกระสอบเรามีเริ่มต้นตั้งแต่เก้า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 ร้อยเก้าสิบ
เก้ ร้อยเก้าสิบบาทกระสอบแม่ทั้งกระสอบเลยนะ
ลูกค้า ใช่
ทั้งกระสอบเลยนะ
พาราดีนะแม่ เอาไปค่ะ เอาไปขัดกันได้เลยค่ะ ลูกค้า หนูต้องบอกลูกค้าก่อนว่าจริงๆแบบทางลูกค้าและหนูอะเห็นเหมือนกัน สินค้าที่หนูจะเห็นคือต่อเมื่อเรามาเปิดกระสอบเนาะลูกค้า
ใช่
วัดกันไปเลย
วัดค่ะ
ใช่ งานจุ่มงานจุ่มแม่
จุ่มใดๆคือไม่จุ่มเน่าจุ่มหนอง
แน่นอนลูกค้า เพราะเราก็เปิดมาโชว์กันทุกทุกตัวเนาะลูกค้าทุกไลฟ์ทุกแบบอยู่แล้วนะคะ โชว์กันนี่นี่แหละ
เราเห็นกันซึ่งซึ่งหน้าค่ะแม่ยังไงโอ้โห
พี่เฟิร์นดูสีสีในกล้องดิ
อย่าทำลายแม่ด้วยสีแบบนี้
ดูดิลูกค้า โอ้โห
โอ้ ของหนูของหนู
แสบตาจริง
ของหนูเป็นคาเฟ่ค่ะแม่หนูชอบนี้ไปเอาหุ่นมา
เลิศเลิศ
ไปหุ่นมาเธอมันใส่ได้หลายตัวเลยอ่ะหุ่นอ่ะ
ดูดิลูกค้า
มีแต่งามๆ
ลูกค้าเห็นเสื้ออย่างเงี้ย เป็นเสื้อกล้ามอย่างเงี้ย มีแบรนด์ด้วยนะ
พี่ลองดูนะเพราะว่าสวยแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
เนาะบางตัวหนูก็ว่าเอ้ยมันน่ารักพี่ก็อาจจะว่าไม่บางตัวหนูว่าไม่พี่ก็ว่าอาจจะน่ารักใดๆอยากคือหนูโชว์ทุกตัวพี่ลองดูก่อนนะคะอยากให้ดูเพราะว่าเราโชว์หมด
คนเราชอบไม่เหมือนกัน
โอ้โห นี่คนปังคนเลิศ
สวย
แฟชั่นมากนะลูกค้า ดูได้เลย
ผ้าอะไรนะผ้าลื่นๆประมาณ
ความใส่สบายความแบบ
ลองดูเลยแม่
ตัวมงตัวมัมตัว อุ้ยตัวนี้สวยนะเนี่ย
มีทุกสายมีทุกแบบเลยนะ
ตัวนี้สวยอ่ะ
สายฝอสายเกาสายไทยบ้านพี่จ๋ามีทุกแบบอะไรวะ
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็นทุกคน
ยังไงวะ ทำอะไรร่างกายกันเหรอ
ตัดหัว ตัดหัว
อันนี้คือมัน
ใส่หัวไปหนึ่งที อันนี้
โดนมันตุ๊บตับตุ๊บตับประจำที่นี่
ของฝากจากครั้งไลฟ์ที่แล้วที่ลืมชำระ
เออความแค้นใช่ไหม
ใช่
ก็เลยมาเนียนๆชำระในไลน์นี่หรอ
ใช่แล้วจ้ะ
น่าจะใช่ว่ะ
นี่เห็นไหม ลูกค้าสวยมาก
อุ้ยเธออะไรอ่ะยังไง
แฟชั่นแฟชั่นเดย์เนี่ย ลูกค้าเหมือน เอ ศูนย์ห้าเก้า เลยอะ
ใช่มันมีเป็นเป็นใส่ยังไง
เห็นไหม ชุดเดทนะ
อ๋ออย่างนี้ไม่ใช่ชุดเดรลูกมันเป็นแบบ
อ๋อกรุมกรุม
เออมันเป็นเจอี้แม่
อุ้ยดูดิสวยด้วยนะ
สะดุ้ง
ดูดิ
เห็นไหมคุณนายเวอร์
ผ้านิ่มเวอร์
คือไม่ได้อะไรหรอกทำท่าแบบเวอร์ไว้ก่อน
ใส่สบายสุด
เป็นผ้าสะดุ้งนะคะสะดุ้งเฮือก
ใครไม่สะดุ้งแต่นี่สะดุ้งนะคะ
สะดุ้งเฮือกลูกค้าผ้าไม่ได้หนาเป็นผ้าแบบบ้านเราใส่ได้เหมาะกับภูมิอากาศบ้านเราสุดๆค่ะ
อุ้ยดูดิแฟชั่นเวอร์อะ
พี่แม่ทันไหมอ่ะ
เสือเสือดาวเสือกีตาร์
ดูสิลูกค้าเธอเธอซาตินเหมือนกันนี่หนู่กับพี่จูซาตินคู่ค่ะเห็นไหมมีทุกผ้าแล้วผ้าแบบนี้คือดูแพงเนาะนางเล่นไฟนี่แม่ดู
ใช คือ จริง เงาวับ
แม่ดูนี่ไปเอาหุ่นมาสิพี่พี่อะไรวะไอโอ้
เอ้าหรือว่าอันนั้นข้างหน้าแล้วอันนี้ข้างหลัง
นี่นีนี่ตอนนี้พี่จูใส่
เราใส่ผิดแน่เลยอ่ะ
แซ่บเวอร์พี่จู
เราใส่ผิดแน่เลยอ่ะ
ยังไงคะเธอ
มันน่าจะเป็นข้างหน้านี้
ตัวนี้ฉันก็ชอบไปเอาหุ่นมาไว้ฝั่งโน้นด้วยแม่ตัวนี้น่ารัก
อ๋อถูกต้อง
จากสลัดหลอกเลย
สวยมากลูกค้า
แข่งกับพี่จูดีกว่าพี่จูมาเราก็สู้ไม่
เราผูกข้างหลัง
ไม่ใช่ละ
เจ็ดบาทต่อตัวผูกให้พี่ให้พี่จู
ใช่
เนี่ยคือเจ็ดบาทต่อตัวแม่ไปเที่ยวออกงานได้เลย
เห็นไหมลูกค้า มีแฟร์ความแบบแฟชั่นได้ได้พี่
เราไปงาน
ความแฟชั่น
fashion week ได้เลยนะ ไปลูกเดิน
ดูของเราก็คือแบบ
อ๋ออุ้ยเด็กพี่จูน่ารักว่ะ
ยังเดินไม่ได้ ใช่น่ารักมากแล้วข้างหลังก็เป็นแบบผูกด้วยลูกค้าแบบขยายได้เลยสวยมากลูกค้าจ๋าเป็นงานป้ายเหมือนกันนะคะ
ดูดิข้างหลังเนี่ยผูกโบเออ หนูก็ไปงานแต่งแล้วก็ถือแก้วไวน์จิบเบาๆแต่ข้างในคือเชี่ยงชุน
ใช่ แก้ววาย
นะ
อ๋อ
นี่เจ็ดบาทเลย
นี่ตัวช่วยเลยอย่างนี้
ดู ดูดิโอ้
เป็นไงล่ะ
นี่แฟนกระดิ่ง
โห
แล้วหนูให้ดูทุกตัวนะแม่นะ
จุงจุง จุงจุงอ่ะ
แม่ชอบแบบไหนทรงไหนแม่เอาไปขายเลยแล้วขายได้กลุ่มลูกค้าวัยรุ่นก็มีผู้ใหญ่ก็มีสไตล์แบบหรูหราไฮโซก็มี
อุ๊ยอันนี้คืออะไรเอ่ย อุ๊ยอันนี้แบบว่า
ออกหลากหลายมากๆขายพี่มุสลิมได้ด้วยลูก
นี่
เงาเงา
สุกิตะ
อันนี้เป็นอะไรซาตินเหรอลูก มันเป็นผ้าแบบอะไรเนาะ
เงาเงา ไม่รู้ว่ามันคือผ้าอะไรมันจะสวยอ่ะ
เหมือนหนังหนัก แล้วสวยนะ ทรงแบบทรงบอลลูนอะลูกค้า
คนไหนคนไหน
ข้อไหน
คุณนายเออคุณโอ้ เก๋อยู่นะเป็นแบบคลุมคลุมแบบทรงแบบ ปองโชว์ เนี่ยลูกค้าพิวๆใส่ไปตลาด
จำไม่ออก
ฮะ
เวอร์เจ็ดบาท
จำไม่ออก
แกะไม่ออกเหรอ
จามไม่ออก อุ้ยนี่
อืมค่ะอุ๊ย ผ้าคือดีแม่
แกะออกได้ไง ถูกตายไปแล้ว
บอกจามจะ
อ๋อ
อุ๊ยน่ารักนี่
ถูกตายไปแล้ว
น่ารักแล้วลูกค้าหนูเจอเดสสองตัวละ
จริงๆมันไม่น่าจะใช่เดทหรอกแต่พอหนูใส่มาเลยเป็นเดท
น่ารักมาก เป็นเป็นทรงยาวหรือเปล่า
โอ้ยน่ารักลูกค้าตัวนี้น่ารักมาก
จะใส่เป็น mini dress ได้นะ หรือพี่พี่มุสลิมใส่แล้วเป็นกางเกงขายาวหรือ แม่มีมีน้องเนาะใส่ได้แล้วก็ใส่เลกกิ้งข้างในนะคะแม่ดูดิ
ใช่ อดับเวอร์
ดูดิหกบาท เจ็ดบาทแม่ดูงานดิดูงานน้องใหญ่ไปหน่อยเด้อแต่ว่าใส่แล้วดูหรูหราไฮโซไหม
ไฮเวอร์
ดูไฮโซ
เฮ้ยนั่นนี่
หรูหรามาเห่าอ่ะลูกค้า เกือบเกือบ
นั่นไงคุณเด็ก
มีทุกไซส์มาทุกไซส์ขายได้ทุกกลุ่มคุ้มแน่นอน อันนี้กลับตะเข็บให้ดูแบบกลับตะเข็บเลยกลับตะเข็บยังสวยอันนี้ของโจ
เสเจ ง
ถูกต้อง
แบบว่าทรงมันสวยเนาะ
ใช่ลูกค้าดูดิมามีทุกกลุ่มเลยเห็นไหม สวยหวานก็มีสายฝอไทยบ้านอย่างที่หนูบอกสายเก้าคือมีหมด
มาแล้ว ฮาวาย
คิดว่าฝนมาตก
อุ้ยฮาวาย
สวยมาก
ป้ายอะไรคะป้ายฮาวายไหม
ไม่รู้ไซส์สี่สิบ
อันนี้อันนี้ใส่ไปแบบ drink กับ drink อะได้เลย อันนี้แบบฝอฝอฝอ
เออ drink drink
ฮาวายก็มีนะ ลูกค้า
drink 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 ได้เลยนะ
ยังไม่มาแล้วจ้า
นี่ผันกริยาสามช่องให้เลยนะ ลูกค้าสวยมาก
นี่เลยลูกค้าตัวนี้เป็นรวมผ้า
เจ็ดบาท โอ้ย
มิก
เจ็ดบาทค่ะ
เสื้อรวม เจ็ดบาทลูกค้าตัวนี้นะคะป้ายกระทิงนะคะ
หกบาทเจ็ด
ลูกค้า ราคาต้นทุนประมาณเจ็ดบาทลูกค้าจ๋าพาราน่ารักมาก ลูกเต็มนะคะ ลูกค้าจุ่มใหม่ในราคาหนึ่งห้าเก้าศูนย์นะคะ ลูกค้าลูกรีวิวเหลือแค่หนึ่งสามเก้าศูนย์ลูกค้า สวยมากลูกค้านี่เป็นแบบว่าน้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวเราให้ไปดูกันต่อจ้าในหุ่นนะคะ
จุ่มจิ้มแจ่วลูกค้ามีทุกสไตล์เลย มีทุกสวัยลูกค้าสวยมาก
อืม นี่
นี่คือเจ็ดบาท
กองลังเปิดยังไงวะ
ต้นทุนหลักหน่วยเท่านั้น
กองลังเขาเปิดไง
ใครรับรีวิวหนึ่งสามเก้าศูนย์
นี่ลูกค้าสวยมากนะคะใครสนใจนะ inbox ได้เลยเนาะลูกค้าป้ายนี้นะคะ
หนึ่งสามเก้า เท่านั้นใครรับบอกได้
นี่เลยจ้า